สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับ รับชมพระเครื่องนะครับผมในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับผมแล้วก็รีวิวนะครับผม พระปิดตานะครับหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับผมให้เพื่อนๆพี่ๆ ได้รับชมกันนะครับผม อันนี้ก็เป็นปิดตาเขาเรียกว่าปิดตาข้าวต้มมัดนะครับ ปีพศสองห้า หนึ่งเจ็ดนะครับ อายุพระนี่ก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับอายุถึงห้าสิบปีนะครับ หลวงปู่ศรีนี่ก็มีอายุที่ยืนยาวมากนะครับถึงร้อยกว่าปีนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นเกจิหลายแผ่นดินนะครับ เป็นเกจิหลายแผ่นดินนะครับ หลายรัชกาลนั่นเอง ปิดตาข้าวต้มมัดนะครับหรือว่าปิดตาคลุกฝุ่น เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ พระก็จะมีขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะครับ เทียบกับเตารีดพิมพ์ใหญ่ A นะครับ นี่เป็นเนื้อทองคำนะครับพิมพ์ใหญ่ A เทียบกับเตารีดพิมพ์ใหญ่ A ก็มีขนาดไม่เล็กแล้วก็ ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ ผมก็ไปเลี่ยมมาให้แล้วนะครับสวยๆใสๆ พร้อมใช้งานนะครับ วิ้งเลย พระของท่านเนี่ยก็ผมก็ประสบการณ์ส่วนตัวนะครับผมรู้สึกว่าผมใช้แล้วเนี่ยเรื่องเมตตานะครับเรื่องโชคลาภเรื่องเงินทองนะครับเป็นหลักเลยนะครับ ปิดตาของท่านอันนี้นะครับผม เป็นหลักเลยนะครับ ด้านหน้านี่ก็เป็นปิดตานะครับแล้วก็มียันที่ท้อง สะดือนะครับแล้วก็ด้านหลัง ยันคมชัดนะครับ ถ้าแท้จะมีขีดตรงนี้นะครับเพื่อนๆพี่ได้ไว้ด้วยนะครับ ตรงนี้ คีบเนี่ยเขาจะปิ้นเลยนะครับ ผ่าเป็นพิมพ์ประกบแล้วก็มีเนี่ย เส้นแตกตรงนี้นะครับ พระเนี่ยไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับผม เช่าเก็บไว้เนี่ยเป็นสิบปีแล้วนะครับสำหรับพระชุดนี้นะครับ อนาคตเนี่ยผมมองว่ามีโอกาสเป็นไปแบบหลวงปู่โตะได้นะครับคือ พระราคาขึ้นไปเป็นหลักหมื่นหลักแสนได้นะครับ หลวงปู่โตะปีสองกว่าหนึ่งกว่าเนี่ย เนื้อผงเนี่ยแพงทุกรุ่นนะครับ เนี่ยพระนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ อายุเยอะแล้วแล้วก็เป็นพระที่ดีมีเมตตาด้วยผมว่ารอเวลาอีกหน่อยหนึ่งแค่นั้นแหละนะครับแต่ว่าอันเนี้ย ผมเอามาลงช่องเนี่ยก็แบ่งปันนะครับไปใช้พุทธคุณกันแล้วกันนะครับผม ยันคมๆเนี่ยเรามองอย่างเงี้ยเหมือนจะใหม่นะครับ แต่เมื่อกี้ผมส่องไปให้เห็นแล้วใช่ไหมครับว่า แบบ พระไม่ได้ใช้จริงนะครับ และเม็ดมวลสารเนี่ยนะครับเขาก็จะมีเป็น เม็ดเม็ดขาวๆเนี่ยเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ แต่ว่ามวลสารเยอะ ยันคมๆมวลสารเพียบ เนื้อแก่งมากนะครับ ไม่ผ่านการใช้งาน ที่ด้านหน้า ยัน สวยๆ ผิวเดิมๆนะครับ มายังไงผมไปอย่างนั้น แต่ผมเก็บดีนะครับอันนี้ผม เก็บไว้ในกล่องสแตนเลสเหล็กหนาเลยนะครับหลายปีแล้วนะครับเป็นสิบปีนะครับ เอามาเลี่ยมแล้วก็ทำลงไป นี่เม็ดมวลสารพึบ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าใช้ ปิดตาข้าวต้มมัดนะครับหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคปีหนึ่งเจ็ด ลองเอาไปใช้ดูนะครับรุ่นนี้ ผมก็ใช้อยู่นะครับ เมตตาค้าขายโชคลาภนะครับผม แล้วก็ในอนาคตนี่ยังขยับได้เยอะนะครับราคานะครับ ก็สำหรับองค์นี้นะครับพร้อมเลี่ยมพร้อมส่งด่วนนะครับพร้อมประกันแท้ให้ตลอดชีพผมเปิดราคานะครับไว้ที่ สี่พันสองร้อย บาทนะครับสนใจก็โทรนะครับผม ศูนย์ เก้า แปด แปด นะครับ ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับ รับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับพระสวยมากนะครับสวยเดิม นี่นะครับ แล้วก็เผื่อแบบท่านใดในครอบครัวมีห้าคนเจ็ดคนสามคน อะไรก็แล้วแต่นะครับผม ก็ นะครับไปเลี่ยมมาเป็นชุดนะครับผม ถ้าสนใจนะครับก็ บอกได้นะครับว่าจะเอากี่องค์นะครับ พระสภาพเบียดเบียดกันทุกองค์นะครับ เพราะว่าผมเช่ามานี่จากลังเดียวกันนะครับ แล้วก็ไปเลี่ยมมาพร้อมกันนะครับผม นี่นะครับสวยๆทุกองค์ ไม่ผ่านการใช้งานนะครับไม่เคยมีใครแขวนมาก่อน พาเนื้อหาดีมากเนื้อหาจัดๆเยอะแต่ไม่มั่วนะครับเพื่อนๆพี่ๆก็น่าจะรู้นะครับว่า ผมเนี่ยทั้งปริมาณและคุณภาพนะครับ ผมเล่นอะไรนี่ผมเอาจริงนะครับ ก็ดูนะครับผมองค์ละ สี่พันสองร้อย เอ่อองค์ละ สี่พันสองร้อย บาทนะครับโทร ศูนย์ เก้า แปด แปด นะครับ ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับ นี่ก็เป็นเตารีดพิมพ์ใหญ่เนื้อนาคนะครับ ปีสามเก้าสร้างโรงพยาบาล <coughs> ทองคำปีสี่สองนี่ก็เพิ่งเลี่ยมมาใหม่นะครับ เลี่ยมองค์ละเก้ากรัม ทองคำปีสี่สองหนักสามบาท นี่รุ่นนี้นำเหนือนำเหนือนะครับรุ่นนี้นำเหนือ นี่ก็เป็นรุ่นมงคลห้านะครับ เรียกได้ว่าเป็นพระระดับตำนานนะครับของวัดทรายขาวเนื้อเงิน มงคลห้า สร้างหลักสิบองค์นะครับ สุดยอดหายากนะครับผม ก็เดี๋ยวทำคลิปไล่กันลงไปเรื่อยๆนะครับพระก็มีมาเยอะพอสมควรนะครับสำหรับองค์นี้ สี่พันสองร้อย บาทโทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอ อนุญาตนะครับจบลง เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆ ทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ